สวัสดีค่ะย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ ไม่ได้มา สองวันแล้วนะคะ ช้าตอบ คอมเมนต์ก็ช้าขอโทษด้วยนะคะ เพราะสองวันนี้ไปนานะคะ ไปดูข้าว ก็เห็นนาข้างๆเขาระบายน้ำออก ก็เลยไปดูว่ามันควรจะระบายออกหรือเปล่านะคะ ย่าตาเองก็ไม่ค่อยได้ทำนาจริงๆจังๆนะ ก็ไม่รู้ว่าข้าวอยู่ในระดับไหนเราถึงจะเอาน้ำออก แต่น้ำมันเยอะมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะไประบายนะคะ ไประบายออกเนี่ยดูสิคะนี่ ล้นคันนาเลย ข้าวก็ล้มลงแช่น้ำก็มีนะคะ บางที่ก็เหลืองบ้างนิดหน่อย บางที่ก็ยังเขียวๆอยู่นะ แล้วก็จะมาทำที่ดักปลา อ้าว ต่งขนาดเล็ก เออ เนี่ยตรงนี้นะคะ ก็เอาผ้าตาดางเขียวตาข่ายเขียวนี่แหละ เอามาเย็บเย็บทำลองดูรู้สึกว่าปลาเขามีเยอะอยู่นะคะ
พูนมัดปลาข้างพุ่น
ได้ยินเสียงฮุบเหยื่อตุ๋มๆกันอยู่นะ ก็เผื่อจะได้บ้างนะ ส่วนมากก็เป็นปลาช่อนนะคะ อันนี้ ปู่เขาทำนะคะเนี่ยก็ทำเล่นๆไปนะคะนะ ก็จะระบายน้ำออกนาสักสามวันก็คงจะแห้งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพอดีหรือเปล่านะคะ
ถอยไปเรื่อยๆ
อ่าทำตรงแล้วนะคะ ก็มาดูตรงนี้ ที่สองนะคะจุดที่สอง
เฮ็ดโลดมักเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไป
จะใส่อยู่สองจุดนะคะ ก็ระบายกันลงมา ลงไปที่บ่อนะเนี่ย ถ้าไม่ระบายนี่เกี่ยวก็คงจะต้องลุยน้ำเลยนะคะเนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่สองนะคะ นี่เป็นจุดที่สองที่ย่าทำนะเนี่ยระบายลงมา ก็ไม่รู้ว่าปลาเขาจะลงมาหรือเปล่า จะเข้าต่งหรือเปล่านะคะ ก็ทำกันดูนะคะเนี่ยใครมีวิธีการยังไงก็แนะนำด้วยนะคะ เพราะย่าเองก็ไม่เคยทำนาจริงๆจังๆนะ ว่ามันพอที่จะระบายน้ำกันหรือยังนะ ถ้ามันพอก็จะหยุดไว้ก่อนนะ ถ้ามันยังไม่พอนะนะ เพราะว่าปล่อยวันกว่าๆแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ นี่เรามาดูบริเวณรอบๆนี่ข้าวก็ประมาณนี้นะคะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาแก่หรือไม่แก่นะ เกิดปล่อยน้ำหมดไปแล้ว แล้วเขาจะแก่ให้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เนี่ย ช่วยแนะนำด้วยนะคะ เพราะว่าย่าเองก็ไม่รู้นะคะ ข้าวก็คงพอจะได้เกี่ยวอยู่นะคะนี่น้ำเขื่อนก็คงจะไม่ขึ้นมาท่วมแล้ว เพราะมรสุมเขาก็ไปคงจะหมดแล้วนะคะนี่ก็เพียงแต่ว่าเราระบายน้ำจากแปลงนาออกให้หมดเท่านั้นนะคะนี่ ทุกแปลงนะคะ จะอยู่ในสภาพนี้หมดเลยนะ ดินจะอุ้มน้ำไปหมด นะ ย่าก็เลยจะเริ่มปล่อยแต่เนิ่นๆ ตามความคิดของย่านะคะ อันนี้ข้าวก็ล้มระเนระนาดกันไปหมดแล้วนะคะ ยิ่งลมตอนเย็นๆเนี่ย ยิ่งล้มไปใหญ่เลยนะคะนี่ ก็เอามาให้ดูกันนะคะ วันนี้ย่าก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ